ครับวันนี้มาดูแนวทางในการตรวจเช็คเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับยี่ห้อชาร์ปนะครับรุ่น ดับเบิลยู เอช สองสี่ห้า เอ็ม นะครับ อาการเบื้องต้นนะครับลูกค้าแจ้งว่า ไม่มีความร้อนนะครับเปิดแล้วตำแหน่งไฟเนี่ยคือ ไม่มีไฟแสดงการทำงานนะครับ อันดับแรกนะครับในการตรวจสอบอุปกรณ์นะครับก็ผมก็จะมาตรวจสอบในส่วนของ circuit breaker นะครับเราก็ทำการ เปิดเบรกเกอร์นะครับแล้วก็ทำการวัดหน้า contact ของเบรกเกอร์นะครับ วัดทั้งสองฝั่ง นะครับ นี้หน้าสัมผัสใช้งานได้นะครับ ทีนี้จะทำการ ทดสอบในเรื่องของ การตัดไฟนะครับ เพราะว่าเบรกเกอร์ลูกนี้เป็นเบรกเกอร์แบบกันดูดนะครับ เราก็จะทำการทดสอบโดยนะครับเราจ่ายไฟ นะครับ ให้กับ ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตอนนี้มีไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์มาแล้วนะครับ นะแล้วก็จะทำการ on นะครับ นะเมื่อ on นะครับจะทำให้เราทำการกดปุ่มนะเพื่อทำการ test อุปกรณ์นะครับ เห็นได้ว่าตัว circuit breaker นะครับเกิดการตัดการทำงานนะครับแสดงว่าอุปกรณ์ในส่วนของเบรกเกอร์เนี่ยใช้งานได้นะครับ ครับต่อมาผมก็จะทำการวัดในส่วนของเทอร์โมสตัทนะครับซึ่งติดอยู่กับตัว หม้อต้มนะครับ ทำการวัดที่ขั้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเทอร์โมสตัทนะวัดไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้บางตัวนะครับจะสามารถ reset ได้นะครับเดี๋ยวผมลอง reset ตัวนี้ดูนะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ด้านบนนะครับ อ่า อ่าตัวนี้นะครับสามารถ reset ได้ นะครับ ครับเมื่อกี้ผมทำการกดตัว reset ตัวนี้นะครับกดปุ่มตัวนี้ลงทำให้หน้า contact ของเทอร์โมสตัทเนี่ยต่อถึงกันนะครับ อันนี้อาจจะเกิดจาก ตัวหม้อต้มนะครับมีความร้อนสูงนะครับทำให้เทอร์โมสตัทตัดการทำงานนะครับ ตรวจสอบในส่วนของ reed switch นะครับ reed switch เป็นสวิตช์ในการวัดอัตราการไหลของน้ำนะครับ เบื้องต้นนะครับทำการ ไล่สายนะครับย้อนกลับไปที่แผงบอร์ดนะครับ ทำการวัดคอม จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ วัด หน้าสัมผัสนะยังไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้ทำการหาแม่เหล็กนะครับไปวางบริเวณกล่องสีดำนะครับ เห็นได้ว่าหน้าหน้าสัมผัสของ reed switch เนี่ยนะแตะถึงกัน หากเรานำแม่เหล็กออกจาก reed switch ก็จะทำการตัดการทำงาน นะครับตัวนี้จะเป็น สวิตช์ในการเช็คว่ามีแรงดันน้ำเพียงพอหรือไม่ที่จะทำน้ำอุ่นออกมานะครับ ป้องกันไม่ให้ฮีเตอร์ทำงาน ขณะที่ไม่มีน้ำนะครับ ครับทีนี้มาดูวิธีการทดลองนะครับวงจรนะครับผมจะใช้หลอดไฟนะครับเป็นตัวแสดงการทำงานของหม้อต้มนะครับ ทีนี้ เมื่อทำการเปิดเบรกเกอร์นะครับเราปิดเปิดเบรกเกอร์นะครับ ทีนี้ทำการเช็คไฟก่อน นะครับ ทำการวัดไฟขาเข้านะครับ ตอนนี้ไฟเข้าแล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ ยังไม่ทำงานนะครับยังไม่ทำงาน เบื้องต้นนะครับ ต่อให้เราเปิดในส่วนของตัวนี้นะครับก็ยังอุปกรณ์ก็ยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าในส่วนของเซ็นเซอร์ของเซ็นเซอร์แรงดันน้ำเนี่ยยังไม่ทำงานนะครับ นี้ผมขอปิดไว้ก่อน นะครับ ทำการใช้แม่เหล็กนะครับหลอกนะจะได้ว่า ไฟสีเขียวแสดงการทำงานแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ ยังไม่มีความร้อนนะครับเพราะว่าหลอดไฟยังไม่สว่างนะครับ นี้จะทำการเปิด เปิด จะเห็นได้ว่าหลอดสว่างขึ้นนะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าก็คือตอนนี้ก็คือมีไฟจ่ายไปที่หม้อต้มนะครับทำให้หม้อต้มเนี่ยร้อนนะครับแต่ตอนนี้เราจะหลอกนะครับ ถ้าเราปรับมากก็ร้อนมากนะครับ ปรับน้อยก็ร้อนน้อยนะครับอันนี้ก็คือใช้หลอดไฟเป็นตัวแสดงการทำงานนะครับ ถ้าแรงดันน้ำ ต่ำกว่า หรือน้อยนะหรือไม่ไหลนะครับก็จะทำให้ ในส่วนของหม้อต้มนะครับไม่ทำงานนะครับ เครื่องนี้นะครับทุกลูกค้าแจ้งให้มาซ่อมเนี่ยก็คือตรวจสอบแล้วก็คืออุปกรณ์เสียก็คือตัวเทอร์โมสตัทนะครับเกิดการตัดการทำงาน อันนี้อาจจะเกิดจากข้อบกพร่องนะครับเพราะว่าอุปกรณ์อาจจะใช้ ผ่านการใช้งานมามานานนะครับ เป็นไปได้ก็เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ